สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง New Car Review ช่องที่จะพาคุณไปพบกับรีวิวรถรุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วทุกมุมโลก วันนี้เราจะพามาทำความรู้จักกับรถครอบครัวอเนกประสงค์ที่หลายคนรอคอยอย่าง 2026 Mitsubishi Grandis รุ่นใหม่ล่าสุดที่กลับมาพร้อมดีไซน์ที่ล้ำสมัย ฟังก์ชันครบและเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์ทุกการเดินทางของคนยุคใหม่อย่างแท้จริง Mitsubishi Grandis 2026 มาพร้อมรูปลักษณ์ที่ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมด เส้นสายภายนอกเน้นความโฉบเฉี่ยวทันสมัย ผสมผสานความหรูหราในแบบฉบับรถครอบครัวระดับพรีเมียม ด้านหน้าโดดเด่นด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่แบบ Dynamic Shield ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Mitsubishi พร้อมไฟหน้า LED ดีไซน์เพรียวบางและไฟ Daytime Running Light ที่ช่วยเพิ่มความโดดเด่นในทุกมุมมอง ตัวถังถูกออกแบบให้มีความลู่ลมเพื่อช่วยลดแรงเสียดทานในการขับขี่ เพิ่มประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมัน และให้ความรู้สึกมั่นคงในทุกเส้นทาง ภายในห้องโดยสารของ Mitsubishi Grandis 2026 กว้างขวางและสะดวกสบายอย่างเหนือระดับ รองรับผู้โดยสารได้สูงสุดถึง 7 ที่นั่งเบาะนั่งได้รับการออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ ใช้วัสดุพรีเมียมที่ให้ความนุ่มและหรูหรา ภายในตกแต่งด้วยไฟ ambient light เพิ่มบรรยากาศหรูหราในยามค่ำคืน พร้อมระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกโซนทั้งด้านหน้าและด้านหลัง เพื่อให้ผู้โดยสารทุกตำแหน่งรู้สึกเย็นสบายตลอดการเดินทาง ด้านเทคโนโลยีการเชื่อมต่อก็ไม่แพ้ใคร ด้วยหน้าจอ Infotainment ขนาด 12.3 นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงรอบทิศทางคุณภาพสูงที่ช่วยให้ทุกการเดินทางเพลิดเพลินยิ่งขึ้น ใต้ฝากระโปรง Mitsubishi Grandis 2026 มาพร้อมขุมพลังเครื่องยนต์แบบไฮบริดที่ผสานการทำงานระหว่างเครื่องยนต์เบนซินขนาด 2.4 ลิตรกับมอเตอร์ไฟฟ้าประสิทธิภาพสูง ให้พละกำลังรวมประมาณ 220 แรงม้าพร้อมเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT ที่ให้ความนุ่มนวลและต่อเนื่องในทุกจังหวะการเร่ง ระบบขับเคลื่อนมีทั้งแบบล้อหน้าและแบบ AWD ให้เลือกตามความต้องการของผู้ขับขี่ โดย Mitsubishi ยังคงเน้นความประหยัดน้ำมันและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมตามแนวทาง Eco Drive ซึ่งถือเป็นอีกจุดเด่นที่น่าประทับใจ ในด้านสมรรถนะ Mitsubishi Grandis รุ่นใหม่ได้รับการพัฒนาให้ตอบสนองได้ดีกว่ารุ่นก่อน ระบบกันสะเทือนหน้าแบบ MacPherson Strut และด้านหลังแบบ Multi-Link ถูกปรับปรุงใหม่เพื่อเพิ่มความมั่นคงในการเข้าโค้งและลดแรงสั่นสะเทือนบนถนนขรุขระ การควบคุมพวงมาลัยมีความแม่นยำสูงด้วยเทคโนโลยี Electric Power Steering ที่ช่วยให้การขับขี่ในเมืองหรือทางไกลเป็นเรื่องง่ายและปลอดภัย ระบบความปลอดภัยใน Mitsubishi Grandis 2026 จัดเต็มไม่แพ้รุ่นพี่ในตระกูลเดียวกัน มาพร้อมเทคโนโลยี Mitsubishi Safety Suite ที่ประกอบไปด้วยระบบเบรกอัตโนมัติเมื่อมีสิ่งกีดขวางด้านหน้า ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติ Adaptive Cruise Control ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน Lane Departure Warning ระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลน Lane Keeping Assist และระบบตรวจจับมุมอับสายตา Blind Spot Monitoring ทั้งหมดนี้ทำให้การเดินทางของคุณและครอบครัวปลอดภัยยิ่งขึ้น สำหรับฟังก์ชันอำนวยความสะดวกก็มีมาให้ครบครัน ทั้งระบบเปิดประตูท้ายไฟฟ้าแบบแฮนด์ฟรี กล้องมองรอบคัน 360 องศา ระบบช่วยจอดอัตโนมัติ และช่องชาร์จ USB-C ทุกแถวเบาะรวมถึงระบบชาร์จไร้สายสำหรับสมาร์ทโฟน ทำให้ชีวิตบนท้องถนนสะดวกและทันสมัยกว่าที่เคย ในด้านดีไซน์ภายนอก Mitsubishi Grandis 2026 ยังมาพร้อมล้ออัลลอยขนาด 19 นิ้วดีไซน์ใหม่ที่ให้ความรู้สึกแข็งแรงและหรูหราในเวลาเดียวกัน ตัวรถมีให้เลือกหลายสีเช่นสีขาวมุกสีเทาเมทัลลิกสีดำเงา และสีแดงสปอร์ตที่เพิ่มความโดดเด่นไม่เหมือนใคร ระบบไฟท้าย LED ทรงใหม่ที่ลากยาวถึงฝาท้ายเพิ่มความต่อเนื่องของดีไซน์และช่วยให้มองเห็นได้ชัดเจนในทุกสภาพแสง Mitsubishi ได้ให้ความสำคัญกับความเงียบภายในห้องโดยสาร โดยเพิ่มฉนวนกันเสียงในจุดสำคัญหลายจุดเพื่อลดเสียงรบกวนจากภายนอก เสริมด้วยระบบ Active Noise Cancellation ที่ช่วยตัดเสียงรบกวนแบบอิเล็กทรอนิกส์ทำให้ผู้โดยสารรู้สึกผ่อนคลายตลอดการเดินทาง Mitsubishi Grandis 2026 ยังเป็นรถที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวที่ต้องการพื้นที่ใช้สอยกว้าง หรือคนที่ชื่นชอบการเดินทางไกล ด้วยระบบขับเคลื่อนที่ประหยัดน้ำมัน และสมรรถนะการขับขี่ที่มั่นใจ Grandis จึงกลายเป็นตัวเลือกที่น่าจับตามองในกลุ่มรถ MPV Premium และแน่นอนว่า Mitsubishi ยังคงให้ความสำคัญกับความทนทานและความคุ้มค่า ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์มาตลอดหลายปีที่ผ่านมา หากคุณกำลังมองหารถที่ให้ทั้งความหรู ความปลอดภัยความสะดวกสบาย และเทคโนโลยีล้ำสมัยในคันเดียว 2026 Mitsubishi Grandis คือคำตอบที่ครบที่สุด ก่อนจะจบรีวิวนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง New Car Review เพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถรุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วโลก เราจะนำเสนอข้อมูลที่ถูกต้องและละเอียดที่สุด เพื่อให้คุณได้รู้ทุกมุมของรถที่คุณสนใจ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปรถรุ่นต่อไปครับ